สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับชมพู่นะคะ ที่เห็นจอดอยู่เรียงรายแบบนี้นะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก็เป็นรถ commuter ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด นะคะ รถจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เครื่องยนต์เป็น สามจุดศูนย์ ดีเซลเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวรถนะคะเราจะเป็นรถปลดระวางนะคะ แต่ทุกคันนะคะ เราคัดเกรดคัดคุณภาพค่ะ รถจะไม่มีชนหนักน้ำท่วมเล่มชำรุดสูญหายพลิกคว่ำอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะ ส่วนตัวรถนะคะก็จะเหมือนเหมือนกันเนาะ แต่วันนี้นะคะ ชมพู่จะพามาชมนะคะ คันนี้เลย เก้าศูนย์สองหนึ่ง นะคะ ว่าตัวรถนะคะของ commuter มีอะไรบ้างเป็นประมาณไหนนะคะ เพื่อประกอบในการตัดสินใจของคันอื่นๆนะคะ เพราะรถทุกคันนะคะของเราคัดเกรดอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะคันไหนแค่ขอมาเดินเลือกได้เลยค่ะ ว่าชอบทะเบียนไหนมาได้เลย ก็คือชอบทะเบียนนี้ก็เลือกคันนี้ ชอบทะเบียนนี้ก็เลือกคันนี้ เพราะรถส่วนใหญ่จะเป็นรถปลดระวาง จะมีสภาพใกล้เคียงกัน เพราะรถมีการเข้าศูนย์และดูแลตลอด ชอบป้ายไหนมาเลือกป้ายนั้นได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ชมพู่จะนำรถตัวอย่างนะคะ มาให้ชมเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ธรรมดาเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ ตัวรถนะคะจะมีความยาวประมาณ ห้าจุดสอง นะคะ แล้วก็มีความกว้างประมาณ หนึ่งจุดแปด ส่วนสูงอาจจะอยู่ประมาณ สองจุดสอง ค่ะสำหรับรุ่นนี้ เผื่อว่าท่านไหนจะซื้อไปแล้วกลัวเข้าบ้านไม่ได้ ชมพู่ชี้แจงรายละเอียดขนาดตัวรถไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียด ตัวรถแล้วก็ภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวไฟหน้านะคะของตัวนี้จะเป็นไฟหน้าสีส้มนะคะ เป็นฮาโลเจนนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นไฟตัดหมอกค่ะ ด้านไฟตัดหมอกด้านล่างก็จะเป็นสีส้มเหมือนกันนะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลย เป็นซี่ๆแบบนี้ใหญ่ๆนะคะ ตัวกระจังหน้าเขาจะเหมือนเหมือนกันเกือบทุก ง่ายๆ คือเกือบทุกคันเลยนะคะ แทบไม่ได้แบบต่างกันเท่าไหร่แล้วแต่ว่าคันไหนมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ส่วนคันนี้จะเป็นเดิมๆมาจากโรงงานค่ะไมล์คันนี้นะคะก็จะน้อยมากๆนะคะ ไมล์จะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสามพัน ส่วนคันอื่นๆนะคะ ก็จะมีไมล์เริ่มต้นที่อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นมาเลยนะคะ จนถึงประมาณไมล์แสนปลายๆนะคะ หากท่านไหนสนใจคันไหนหรือว่าอยากได้คันไหน ทักมาสอบถามชมพู่ได้เลย เพราะรถทุกคันนะคะ สวยเกรด เอ ทุกคันอย่างแน่นอน สบายใจหายห่วงได้ ไม่ว่าจะชอบคันไหนซื้อคันไหน สวยทุกคันค่ะ แต่วันนี้ชมพู่นำคันนี้มาให้ชมกันก่อนนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยหาเพิ่งหากุญแจคันนี้เจอค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นคันอื่นชมพู่ต้องไปหากุญแจเพิ่ม คันนี้หาง่ายสุดก็เลยเอาคันนี้มาให้ชมค่ะ นี่เลย ตัวล้อนะคะจะเป็นล้อกระทะนะคะ ล้อกระทะจะเป็นขนาดขอบล้ออยู่ที่ สิบห้า นะคะ ล้อกระทะเนี่ยคือของทาง toyota คือเขาจะทนมากๆเลยนะ แล้วที่สำคัญรุ่นนี้คือไม่ได้มีแค่กระทะอย่างเดียวเนาะเขาก็มีที่ครอบล้อมาให้ก็เลยดูเหมือนล้ออัลลอยนิดนึงจะได้ในเรื่องของความสวยงามค่ะของตัวรถ ส่วนด้านข้างนะคะนี่ชมพู่เปิดบันไดข้างแล้วจะมีบันไดนะคะก่อนขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปที่ตัวรถ อันนี้ก็จะเป็นที่พื้นเนาะนี่ค่ะ ที่พื้น ที่พื้นแล้วก็บันไดแล้วก็ขึ้นไปประมาณนี้ค่ะ ตัวรถนะคะ ตัวนี้คันนี้นะคะก็จะเป็นเบาะเดิมจากโรงงานอยู่นะคะ ยังไม่ได้ทำในเรื่องของตัวเบาะมา แต่ของทางเราก็มีรถที่ทำเบาะ วี ไอ พี มาเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงชมพู่จะพาไปชมอีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราดูรถเดิมๆจากโรงงานกันก่อนค่ะ นี่เลย อันนี้เดี๋ยวชมพู่ให้ดูนะคะ ตัวเบาะนะคะ เห็นไหมคะ ตัวเบาะทุกคันนะคะ ของชมพู่เห็นไหม คือเบาะของเรานะคะ ยังเนียบยังกริบอยู่เลยค่ะ เพราะว่ารถของเราเป็นรถปลดระวาง ก็คือเป็นรถที่ใช้ในสำนักงานนะคะ ที่มีการดูแลรักษาตลอด ไม่ได้เป็นรถที่แบบว่าไปวิ่งทัวร์หรือว่าเป็นรถที่ใช้งานหนักแบบนั้นนะคะ ก็เลยทำให้สภาพของเราภายในอย่างเงี้ยค่ะ ใหม่ และที่สำคัญภายในคือไม่มีกลิ่นอับกลิ่นเหม็นเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ให้ดูไปเลยเห็นไหมคะว่าตัวเบาะของเรานะคะ ยังใหม่มากๆเลยสำหรับท่านไหนนะคะ ที่จะซื้อไปใช้งานหรือว่าซื้อไปในใช้ครอบครัวตอบเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าถ้าซื้อป้ายแดงราคาเขาก็จะสูงใช่ไหมคะ แต่ถ้าซื้อมือสองราคาเราก็จะซอฟลงแล้วก็ผ่อนถูกลงค่อนข้างเยอะเลยเผื่อท่านไหนเน้นไว้ใช้งานหรือว่าจะไปตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เลือกเป็นตัวที่ไม่ได้แต่งอะไรไปเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าจะได้ไปแต่งที่ถูกใจ แต่ถ้าหากท่านไหนนะคะ ชอบที่แบบว่า ไม่อยากไปแต่งแล้วเสียเวลา ก็ซื้อคันที่แต่งได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้าคนขับกันบ้างนะคะ นี่เลย ตัวรถนะคะ เขาก็จะออกแบบดีไซน์มาประมาณนี้เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูความเดิมของน็อตนะคะ เห็นไหมคะ ถ้ารถนะคะ เคยมีการถอดทำสีหรือถอดประตูมาเนี่ย น็อตจะมีการขยับเห็นไหมคะ ของน็อตเรายังเดิมเม็ดเดิมทุกอย่างของโรงงานยังอยู่ค่ะ ส่วนในตัวโครงสร้างนะคะ ของทางรถของเราเห็นไหมคะ ก็คือโครงสร้างเนี่ยเป็นโครงสร้างเดิม เห็นไหม เม็ดอาร์คต่างๆ รอยมาร์คต่างๆ ก็คือของโรงงานยังอยู่ครบนะคะ ฉะนั้นสบายใจได้ว่ารถของเราคัดคุณภาพเกรด เอ ทุกคันอย่างแน่นอนค่ะ ชอบป้ายทะเบียนไหนมาเลือกป้ายทะเบียนกันเลย อันนี้ก็จะมีซุปคู่มือนะคะ ไว้ให้ที่รถก็คือของเราก็ยังมีครบอยู่นะคะ รถมีประวัติเช็คศูนย์ทุกคันนะคะ สามารถเข้าเช็คศูนย์ได้เลย นี่เลย อันนี้ก็จะมีที่วางแก้วมาให้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเปิดได้เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเอาขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมทางฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับฝั่งคนขับนะคะ เดี๋ยวน้องชมพู่สตาร์ทรถให้ชมกันไปเลย ว่าเสียงเครื่องยนต์ยังแน่นอยู่ แล้วช่วงล่างไม่ต้องห่วงนะคะ ของทางเรามีการเช็คประวัติแล้วก็ดูแลให้นะคะ นี่เลย
พร้อมกัน พลตำรวจเอกเพิ่มพูนกล่าว
วิทยุนะคะ
เป็น
เสียงชัดแจ๋วอยู่นะคะ
ใช้ประโยชน์
ยังใช้งานได้ตามปกติค่ะนี่เลย
เสีย ร้อยสามสิบสามค่ายทั่วประเทศ
กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นปรับได้นะคะ
เกิดประโยชน์
ปรับซ้ายขวาได้แล้วก็พับได้ด้วยเป็นพับไฟฟ้านะคะ
ให้เป็นพลเมืองดีของสังคม
ส่วนกระจกที่เปิดได้จะมีที่ว่าเป็นกระจกไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแค่ฝั่งคนขับสองฝั่งนะคะ แล้วก็ฝั่งคนนั่งเนาะ แล้วก็ส่วนด้านหลังก็คือจะเป็นแมนนวลเกือบทั้งหมดนะคะ
เสือ
ซึ่งระบบไฟฟ้าของ commuter ของ toyota เขาจะมาค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว
ใช้ประโยชน์
ฉะนั้นนะคะสบายใจหายห่วงได้เรื่องระบบไฟฟ้าเนี่ยน้อยก็มีข้อดีนะคะ เพราะว่ามันน้อย เราก็เลยไม่ต้องดูแลหรือว่าบำรุงรักษาในเรื่องของระบบไฟฟ้าอะไรเยอะมาก ก็ดูแลแค่ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์มากกว่าที่ในการใช้งานแล้วก็ความสะอาดของตัวรถค่ะ
ประชาชน
ค่ะ แล้วก็สำหรับวิทยุที่เราได้ฟังเมื่อสักครู่นะคะ เป็นวิทยุที่ติดตั้งมาเพิ่มนะคะ เพราะของโรงงานจะไม่มีวิทยุมาให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นแอร์นะคะ แอร์เป็นระบบมือหมุนปกติเลยค่ะแบบนี้เลย เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ manual แบบนี้นะคะ หากท่านไหนนะคะ สนใจอยากนัดหมายดูรถนะคะ อยากได้รถรุ่นนี้นะคะ สามารถติดต่อหาชมพู่ได้เลย รับรองได้เลยว่าชมพู่นะคะ ดูแลทุกๆท่านดุจญาติมิตรนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ชมพู่บริการด้วยใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน ส่วนคันนี้นะคะ ใหม่อยู่ที่ แปดหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบหก เท่านั้นค่ะ นี่เลย คันนี้น้ำมันใกล้หมดแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวให้ยังไงก่อนออกรถเดี๋ยวชมพู่มีเติมน้ำมันให้นะคะ ทุกคันไม่ต้องห่วงนะว่ากลัวน้ำมันจะหมดกลางทางอะไร เดี๋ยวชมพู่เติมให้นะ อันนี้ก็จะเป็นก้านไฟหน้านะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นก้านปัดน้ำฝนหน้ากับหลังนะคะ เขาจะมีก้านปัดน้ำฝนมาเลย แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นที่ม่านบังแดดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านบนของตัวรถแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย เห็นไหมคะ ภายในรถสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ โดยรวมส่วนใหญ่รถของทางชมพู่ที่ชมพู่ดูแลอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการคัดเกรดคัดรถคัดคุณภาพทุกคันอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นสบายใจได้ว่ารถทุกคันของทางเรานะคะ จะสวยแล้วก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการใช้งานต่อจากนี้เลย เพราะว่าเราดูแลมาให้แล้ว หลังจากนั้นก็จะเป็นทางลูกค้าดูแลต่อนะคะ อันนี้ก็จะมีไฟฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นอุปกรณ์พื้นฐานให้นะคะ รถจะเป็นตัวเบรกก็คือจะเป็นหน้าดิสหลังดำอยู่แล้วนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ส่วนเครื่องยนต์นะคะ แรงบิดเขาค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นเวลาเราจุคนหรือว่าบรรทุกคนเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ต้องห่วงว่าเครื่องจะอืดเพราะว่าเครื่องค่อนข้างใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องแล้วก็รายละเอียดตัวรถกันเพิ่มเติมนะคะ ห้องเครื่องนะคะของคันนี้เลยค่ะ เห็นไหม ห้องเครื่องจะอยู่ในรถนะคะ ฉะนั้นอาจจะได้ยินเสียงในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ แบบนี้เลย แต่ข้อดีคือเวลาเรา maintenance เนี่ยก็คือดูแลง่ายนะคะ เพราะว่าตัวรถ commuter ข้างหน้าเขาจะสั้นนิดนึง ก็เลยทำให้เครื่องยนต์ต้องมาไว้ข้างในตัวรถนะคะ เพื่อไม่งั้นอะรถมันก็จะยาวมากๆไงคะ ก็เลยต้องเอามาไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นอ่า ตรงข้างบนอ่าก็คือเป็นห้องในห้องโดยสาร แล้วก็เป็นตรงคนนั่งอะค่ะ ฝั่งคนนั่งนะ ไม่ใช่ฝั่งคนขับนะคะ นี่เลยแบบนี้เลย เห็นไหมคะ เครื่องยนต์เรายังแห้งกริบนะคะ เสียงเครื่องยนต์ยังดีอยู่เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ หากท่านไหนสนใจนะคะ มาเลือกรถกับชมพู่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เบอร์นี้เบอร์เดียวเห็นไหมคะ จะอยู่ฝั่งคนนั่งเห็นไหมคะ แบบนี้เลย มาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของข้างหน้ากันบ้างนะว่าข้างหน้าเขาใส่อะไรไปนะคะ ที่ว่าเป็นกระจังหน้า นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นการห้องเครื่องข้างหน้านะคะนี่ค่ะ ก็ให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหมคะ รถของเรานะคะสะอาดสะอ้านแล้วก็มีการดูแลรักษานะคะ น้ำยาต่างๆเห็นไหมคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ตามปกติเลย คือเรานะคะไม่ใช่ว่านำรถมาแล้วก็ขายอย่างเดียวนะ คือเรามีการดูแลปรับสภาพให้ก่อนการใช้งาน เวลาเรารับรถไปอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ใช้งานจะได้ใช้งานรถได้เลย แล้วก็มีการดูแลพวกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามปกติตามระยะทางอย่างเงี้ยค่ะ นี่เลย ไฟหน้าจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนไฟตัดหมอกไม่ได้เปิดนะคะ ลืมเปิด อ่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันบ้างนะคะ แล้วก็ช่วงล่างนิดหน่อยนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ ค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายเขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ไฟท้ายเขาก็ค่อนข้างชัดเจนนะ เวลาใครตามหลังมาไม่ต้องห่วงว่าจะไม่เห็นรถ เพราะว่ามีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วย แล้วก็ไฟท้ายสองฝั่งอ่ะเป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่ได้เป็นไฟท้ายแต่งนะคะ ฉะนั้นสบายใจได้ค่ะ เพราะรถทุกคันล่ะ เราจะไม่ได้แต่งซิ่งมานะ ก็คือจะเป็นเน้นเดิมๆของโรงงานมากกว่าค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะทุกๆคันแหละของ COMMUTER นะคะ จะเปิดขึ้นมาก็จะใช้น้ำหนักนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้ยกหนักอะไรมากนะ ที่หนักจริงๆคือตอนปิดค่ะ เพราะว่าถ้าตอนปิดเราต้องใช้แรงในการปิด แต่ตอนยกเนี่ยคือเขาโช้คเขาช่วย support ค่อนข้างเยอะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อ่ะเนี่ย ชมพู่ก็อาจจะก็ขยับได้ไม่ถึงมากนะ เพราะว่าก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นเนาะ นี่ค่ะ ก็จะให้ดูนะคะว่าความเดิมของตัวน็อตนะคะ ตะเข็บต่างๆนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆของโรงงานเรายังอยู่ครบนะคะ รถของเรานะคะ เน้น body เดิมนะคะ จากโรงงานไปเลยค่ะ นี่เลย ซื้อรถตู้ที่นี่นะคะ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะว่าถ้ารถไม่สวย เราไม่นำมาเสนอและไม่กล้านำมาให้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ด้านล่างจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย เบาะด้านหลังพับได้นะ แต่ว่าถ้าชมพู่พับให้ดูก็จะเหนื่อยหน่อยก็เลยขออนุญาตไม่พับนะคะ <laughs> เผื่อว่าถ้าท่านไหนมาดูนะ เดี๋ยวชมพู่พับให้ดูละกันเนาะนี่เลย มองจากมุมมองด้านหลังจะเป็นประมาณนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราขออนุญาตดูช่วงล่างกันนิดนึงนะคะ ด้านล่างนิดนึงนะคะ อันนี้ยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ อันนี้เขาแบบว่า ทำที่ครอบยางอะไหล่มา ก็จะค่อนข้างดีหน่อยนะคะ ตรงที่ว่ามันก็จะ ป้องกันยางอะไหล่หายได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ช่วงล่างเรานะคะ ก็อาจจะมีฝุ่นบ้างนะ แต่ว่าไม่มีขึ้นสนิมเห็นไหมคะ ไม่มีรอยกัดกร่อนจากน้ำท่วม หรือว่ารอยกัดกร่อนจากการจอดริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมว่าไม่มี คือตัวรถนะคะ เป็นสภาพใช้งานตามปกตินะคะ อันตัวนี้ที่มันเห็นเหมือนขึ้นสนิมเนี่ย คือมันเป็นติดตั้งเพิ่มนะ เพราะว่าจริงๆแล้วของโรงงานมันไม่มีเนี่ยไอ้พวกเหล็กพวกเนี้ย โอเค เผื่อท่านไหนนะคะ สนใจรถ commuter นะคะ ติดต่อหาน้องชมพู่ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ อยากได้รถเดิมสภาพโรงงานนะคะ ก็ติดต่อมาหาที่เบอร์นี้เลยค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ชมพู่ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เราจะมารีวิวรถตู้ให้ดูเรื่อยๆ หลายๆคันเนาะ ก็ หกสิบ วันก็ หกสิบ คัน แต่ถ้าเกิดขายหมดก่อนก็อาจจะรีวิวไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ อย่าลืมโทรมาหาชมพู่ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ การันตีได้เลยว่ารถเราคัดเกรดทุกคันค่ะ เปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมได้เลย ถ้ายังไงวันนี้ชมพู่ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ